ดีค่ะคลิปนี้ก็จะมาเล่านะคะ เรื่องนะคะ ที่เกิดขึ้นจริงๆกับชาวรากหญ้าเรื่องเล่าจากชาวรากหญ้านะคะก็คือ นะคะ ตอนสงสัยกันไหมคะว่าถ้าไม่มีโรงพยาบาลผ่าตัดคลอดยามที่ คนเมื่อก่อนคลอดไม่ได้นะคะคลอดแล้วเด็กไม่ออกเนี่ยจะทำกันยังไงนะคะหรือปิงเข้าก้นนะคะ เข้าช่องคลอดเนี่ยเขาจะทำกันยังไง แต่ นะคะที่หมู่บ้านก็มีนะคะถ้าปิงเข้านะคะก็จะมีแกชื่อตาทองค่ะเรียกแกผู้ใหญ่ทองนะคะแกก็จะมีวิธีของแกนะคะแกเป็นเหมือนหมอไสยศาสตร์ค่ะถ้าปิงเข้าใครก็ต้องไปหาแกนะคะแกก็พ่อนะคะจะไปเป็นลูกศิษย์ของแก <laughs> คอยเป็นลูกมือให้แกแกก็ จะใช้เลือดเป็ดนะคะเชือดเป็ดแล้วจะเอาเลือดมานะคะมาทาบริเวณใกล้ๆนะคะรอบๆนั่นแหละค่ะแล้วทีนี้เลือดเป็ดมันขาวมากปิงก็จะออกมานะคะก็จะได้ผลเกือบทุกรายค่ะทุกรายก็ว่าได้นะคะก็ ปิงจะออกนะคะแต่จริงๆนะคะ ก็บางคนนะคะอายนะคะไปว่าแกบางคนอย่างแกน่ะไม่ได้เห็นไอ้นี่หรอก ไม่ได้เห็นหอยฉันหรอกว่าอย่างนี้แต่ทีนี้ปิงเข้าค่ะ ไม่รู้จะไปหาใครมันไม่มีโรงพยาบาลเนาะก็เลย ก็ไม่ไปหานะคะแต่ปิงก็หลุดออกมาเองแต่โอ้โหตัวใหญ่มากเลยค่ะตอนเข้าไปตัวเล็กๆแต่พอออกมานี่ พอปิงออกไปดูกันทั้งบ้านเลยค่ะนี่คือออกเองก็มีนะคะ แต่ส่วนมากก็จะไปหาแต่พ่อใหญ่ทองกันนี่แหละค่ะแล้วทีนี้ถ้าเด็กไม่ออกนะคะแกก็มีวิธีของแกนะคะ แกก็ จะใช้มีดนะคะ มีดโกนตอนนั้นมีมีดโกนแล้วล่ะค่ะใช้มีดตัดค่ะ ดึงแขนออกมาก็ตัดแขนนะคะดึงขาออกมาได้ก็ตัดขาค่ะคือเด็กสละเด็กเลยค่ะเอาชีวิตแม่เด็กไว้เพราะแม่เด็กไม่มีแรงแล้วค่ะตอนนี้ก็คือ ตัดเป็นชิ้นออกมาเลยค่ะทีละชิ้นทีละชิ้นจนคลอดได้เลยค่ะแกก็ช่วยชีวิตได้หลายคนนะคะ นะคะก็ไม่กล้าไปดูกับเขาหรอกค่ะกลัวมากเลยค่ะแล้วก็มีนะคะคนนึงนะคะแกไปทำคลอดนะคะ ทำคลอดเด็กไม่ออกนี่แหละค่ะแกก็เอาครีมนะคะ ดึงหัวเด็กนะคะดึงออกมาเลยค่ะ คีบออกมาเลยค่ะทีนี้แต่เด็กก็ไม่เสียชีวิตนะคะไม่ตายก็จะเป็นแผลตรงหัวเลยค่ะ แต่มันก็ไม่เข้า ไม่เข้าสมองไม่เข้าจุดตายนะก็มีชีวิตนะคะทุกวันนี้ก็ เป็นตำรวจนะคะอยู่นะคะก็จะเรียกกันว่าพี่มองหรือถ้าคนภาคกลางก็จะเรียกบุ๋มนะคะตามรอยแผลที่นั่นแหละค่ะครีมคีบออกมาแล้วค่ะแต่ก็มีบางเคสนะคะแกชื่อยายถินนะคะ แกไม่กล้านะคะไม่กล้าเห็นเขาตัดลูกแกออกมาไม่กล้าเห็นพ่อใหญ่ทองตัดลูกแกออกมาแกก็ปล่อยเลยค่ะแต่แกก็ไม่ตายนะคะไม่รู้เพราะเหตุใดคงเป็นหนึ่งในล้านแหละค่ะที่เด็กไม่คลอดแต่แม่ก็ไม่ตายนะคะเด็กก็จะค่อยเปื่อยออกมาทีละชิ้นนะคะเน่าหลุดออกมาทีละชิ้นสองชิ้นนะคะแต่ ที่แกได้รับก็คือนะคะแกก็จะ เหมือนเอ๋อนะคะ